ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Kamen Rider Leangle King Form ในรอบ 20 ปีกันนะครับผม เรามาดูลักษณะดีไซน์กันเลยนะครับ เริ่มจากส่วนหัวกันก่อนเลย ก็ให้ลักษณะของเรนเกลเหมือนเดิมนะครับแต่ จะเพิ่มโทนสีมาแล้วก็ความอลังการขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นส่วนของเขานะแล้วก็ขาแมงมุมนะครับผมแมงมุมสีทองนะครับดวงตาสีม่วง ส่วนของเกราะช่วงหัวเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ดอกจิกไหมน่าจะใช่แหละครับโพ ดอกจิกนั่นแหละที่ของเรนเกลนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเรนเกลนะครับผม ช่วงของคางเกราะคางก็จะเป็นสีเงินนะครับผมมากันที่ช่วงของเกราะส่วนลำตัวกันบ้าง ก็จะเพิ่มความอลังการขึ้นมานะครับผมก็จะมีสีเขียวนะครับสีทองแล้วก็มีสีเงินแซมนะครับผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเรนเกลนะช่วงของ ตรงกลางตัวนะครับผม เป็นแมงมุมด้วยนะสีทองนะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์สีเขียวนั่นเอง ส่วนของเกราะไหล่เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเรนเกลนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม แล้วก็ มีสีเงินแซมมาเป็นซี่ๆนะครับผมช่วงของเกราะไหล่นะครับแล้วก็มีสีทองตั้งขึ้นมาเป็นปกนะครับผม ส่วนแขนจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีข้อแขนเป็นสีเงินแล้วก็มีเส้นสีทองสองเส้นนะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเหมือนกันนะ มาจนถึงเกราะช่วงแขนกันบ้างเกราะช่วงแขนนั้นก็จะเป็นสีเงินนะครับผมแล้วก็มีสีเขียวนะเหมือนเป็นสนับเกราะแขนนะครับผมแล้วก็มี สายสองเส้นสีทองนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเรนเกลนั่นเองนะมาจนถึงมือเลยนะครับมือเป็นสีดำนะครับผม มาดูในส่วนของ อาวุธกันบ้างอาวุธนะครับผมอาวุธก็จะเพิ่ม อันนี้จะแปลกหน่อยนะของเรนเกลนะครับมันจะ เป็นการ เพิ่ม detail ของอาวุธชิ้นเก่านะครับผมก็จะ เหมือนจะเสริมแบบแจ็คฟอร์มมาด้วยนะช่วงปลายนะครับผมที่รูดการ์ดนะ เป็นแหลมเป็นใบมีดนะครับผมที่เห็นกันอยู่นั่นเองนะครับสีทองนะ ส่วน ปลาย ส่วนของปลายเนี่ยก็จะเพิ่มแฉกมาอีกแฉกนึงเป็นสีแฉกนะครับผมเป็นกงจักรนะเป็นสีทองสีส้มตัดสลับสีส้มนะครับผม แล้วก็มีสีสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางสีม่วงๆนะครับเป็นเหมือนมณีนะแล้วก็คาถาก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีสัญลักษณ์ของเรนเกลอยู่ด้วยนะครับผม ที่ตรงกลางกระบองนะ มาดูในส่วนของช่วง เอวกันบ้างนะผมก็จะมีเข็มขัดนะครับผมสีม่วงเหมือนเดิมนะครับมีตลับการ์ดเหมือนเดิมครับผมเหมือนร่างแรกเลยก็จะมีเส้นสีทองพาดผ่านลงมาจากตัวลงมาจนถึง หน้าขาเลยนะครับผมส่วนช่วงตัว body จะเป็นสีดำนะแล้วก็จะมีประดับด้วยสัญลักษณ์ของเรนเกลนั่นเองนะ แล้วก็ลงมาครับช่วงของเกราะช่วงต้นขานะ ก็จะเป็นสีเขียวตัดสลับกับสีทองนะครับแล้วก็มีสีมันออกไปทองส้มๆทองแดงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีสีเขียว ด้วยนะครับผมสัญลักษณ์เป็นสีทองนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะผมแล้วก็เป็นสาย ของข้อสองข้อนะครับผมที่รัดต้นขาอยู่นะครับมาจนถึงเกราะเข่าเกราะเข่าก็เป็นสีเงินนะครับผม ส่วน body ขาอะไรก็จะเป็นสีดำมาหมดเลยนะครับมาจนถึงเกราะช่วงหน้าแข้งกันบ้างก็จะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับผมมาบังมาจนถึงเข่าเลยนะลงไปจนถึง ต้นขาเลยนะเอ้ยไม่ใช่สิลงไปถึงตาตุ่มเลยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวตัดสลับกับสีทองแล้วก็มีทองแดงด้วยนะสัญลักษณ์สีทองนะครับเป็น สี่ชิ้นเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะ ก็รวมเป็นสี่ชิ้นนะครับฝั่งละ2สัญลักษณ์นะ มาจนถึงเท้าเท้าก็จะเป็นสีดำแล้วก็มี layer เกราะสีทองนะแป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 ะเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์อยู่ตรง ตาตุ่มนะ เป็นสัญลักษณ์ของเรนเกลนั่นเองแล้วก็จะมี ข้อสีทองยื่นออกไปนะผมอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์เบลดนั่นเองนะ โดยรวมนะครับผมก็อ้างอิงมาจาก ลักษณะเนี่ยอ้างอิงมาจาก Blade King Form นะแค่เพิ่ม เติมเกราะช่วงไหล่อะไรประมาณนี้นะเป็นการดีไซน์ใหม่นั่นเองนะแล้วก็มีการเพิ่มอาวุธเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดิมนะแต่ มันก็จะเพิ่มคล้ายๆใบมีดของแจ็คฟอร์มมาแล้วก็เพิ่มกงจักรมา4อีกอันหนึงเป็น4นะครับผม แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันหุบได้เปล่านะครับ ซึ่งร่างนี้ปรากฏตัวในรอบ 20 ปีนะครับใน stage show ที่ญี่ปุ่นนะของ Kamen Rider Blade 20 ปีนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ปรากฏตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครก็ลองไป search หาดูใน ตามที่ต่างๆได้นะครับผม โดยรวมเนี่ยให้อารมณ์เหมือนแบบชุดเกราะของจีนนะ ผมคิดอย่างนี้นะส่วนการดีไซน์เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบเหมือนของกาเรนนะกาเรนที่มันเกราะใหญ่ๆอ่ะที่ช่วงหัวไหล่อะครับที่เพิ่งดีไซน์ใหม่ออกมาที่เราเพิ่ง พูดคุยกันไปนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับกาเรนคิงฟอร์มนะ ก็ประมาณนี้ครับผมลักษณะโดยรวมก็สมการรอคอยครับผมสำหรับ 20 ปีนะคือตอนนี้ออกมาครบหมดแล้วนะครับสำหรับร่างคิงจากซีรีส์เบลดนะครับผม ครับตามนี้นะสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมและติดตามไรเดอร์คนต่อไปจะเป็นตัวไหนนั้นรอติดตามครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ